สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ คลิปที่ 3 นะครับ หลังจากที่เรียนไป 2 คลิปแล้วเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่องของจำนวนเต็มมากขึ้นนะครับ และที่2นะครับ คลิปที่ 2จำได้ไหมครับ เรื่องของสงครามจำนวนเต็มนะครับ ครูได้บอกไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของการทำจำนวนเต็มในเรื่องของการบวกลบนะครับ จะต้องเข้าใจกฎ 5 ข้อก่อน ทบทวนก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอ ข้อที่2นะครับ เครื่องหมายเหมือนกันให้นำตัวเลขมาบวกกันแล้วติดเครื่องหมายนั้นไว้ครับ ข้อที่3ครับ เครื่องหมายต่างกันให้เอานำตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวน้อย แล้วติดเครื่องหมายตามตัวมากวงเล็บตัวที่ชนะ ข้อที่4ครับ ลบติดลบเป็นบวก ข้อที่5ครับ ลบติดบวกบวกติดลบเป็นลบนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าในการสอนเนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่องของค่าสมบูรณ์หรือว่า absolute ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จำกฎ 5 ข้อนี้ให้ได้ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาทำกฎ 5 ข้อนี้ผ่านแบบฝึกหัดตัวอย่างบนกระดานนะครับ อ่ะเรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1นะครับ โจทย์พูดถึงคำว่า 23 บวกด้วย ลบ 76 นะครับ 23 บวกลบ 76 หลายคนครับ ใจเย็นๆนะครับ ก่อนที่ทำข้อนี้ ถ้าทำได้แล้ว pause วิดีโอไว้ก่อน และก็ลงมือทำก่อนเพื่อจะดูคำตอบก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค ตั้งใจดูนะครับ อย่างแรกก่อนเลยครับ มาดูตัวนี้กันก่อน บวก ติดลบครับ เพราะฉะนั้นครับ เมื่อใดก็ตามที่เจอบวกติดลบปุ๊บ เรากำลังพูดถึงกฎ ข้อที่ 5 ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าบวกติดลบ ลบติดบวกเป็นลบ ดังนั้นครับ ข้อนี้ถึงแม้จะมีเครื่องหมายอยู่ด้วยกัน 2 อันนะครับ ก็จะหมายความว่าข้อนี้โจทย์ต้องการจะรู้ว่าอะไรครับ 23 ลบ 76 ไม่ใช่ลบนะครับ ลบนะ 23 ลบ 76 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลายคนบอกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นข้อนี้ใช้อะไร นึกก่อนครับ โอเค เยี่ยมมากครับ ข้อที่จะใช้สำหรับโจทย์ตรงนี้นะครับคำตอบคือ อันนี้จะใช้กฎข้อที่ 1 ครับ กฎข้อที่ 1 บอกว่าอะไรครับ ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ครับ ใสๆเลยง่ายๆคำตอบคือเท่าไหร่ครับ คิดในใจก่อนก็ได้ครับ เอา 76 ลบ 23 ก่อนคำตอบตรงนี้คือได้เท่ากับ 53 ถูกไหมครับ ได้ 53 พอได้ 53 ปุ๊บ แน่นอนครับ ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือตอบลบ 53 ครับ ใครทำข้อนี้ได้แสดงว่าเรียนเริ่มเข้าใจมากขึ้น หรือจำกฎ 5 ข้อได้แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูข้อที่ 2 กันดีกว่านะครับ ต้องคอยจับกระดานนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับ พร้อมที่จะล่วงลงไปสู่พื้นตลอดเวลานะครับ มาดูข้อที่ 2 กันนะครับ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า จดลงในกระดาษก็ได้นะครับ คนที่ทำอยู่นะ ลบ 41 บวกด้วย ลบ9นะครับ ลบ41บวกด้วยลบ9นะครับหลายคนเจอเครื่องหมายหลายๆอันนะครับจะเกิดอาการที่เรียกว่าอาการวิงเวียนศีรษะนะครับโอ้โหมันเยอะมากนะครับมีทั้งลบมีทั้งบวกมีทั้งลบนะครับไม่ยากครับประเด็นแรกก่อนให้เรามองก่อนครับว่าเครื่องหมายไหนมันติดกันเพราะอะไรครับถ้าเราเจอเครื่องหมายที่ติดกันปุ๊บเราจะใช้กฎง่ายๆอยู่2ข้อก็คือข้อที่4ลบติดลบเป็นบวกและข้อที่5คือบวกติดลบลบติดบวกเป็นลบนั่นเองจะเห็นว่าข้อนี้นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับบวกติดลบนั่นเองครับที่เป็นเครื่องหมายติดกันดังนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาปุ๊บนั่นหมายความว่าตรงนี้คือใช้กฎข้อที่5นั่นเองเมื่อใช้กฎข้อที่5ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราจะได้เป็นลบ41และก็ลบกับ9นะครับพอเป็นลบ41ลบ9ปุ๊บหลายคนบอกเฮ้ยครูบอลครับอันนี้ลบติดลบเป็นบวกไม่ใช่นะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรครับ ลบไม่ได้ติดกับลบนะครับมีใครคั่นอยู่41คั่นอยู่จริงไหมเพราะฉะนั้นครับถ้ามี41คั่นอยู่นั่นหมายความว่าลบ41ลบ9แสดงว่าวิธีการคิดของมันคืออะไรครับ ถูกต้องครับกฎข้อที่2กฎข้อที่2บอกว่าไงครับ จำได้ไหมกฎข้อที่2บอกว่าเครื่องหมายเหมือนกันลบตัวนี้เป็นของ41ถูกไหมครับจำได้อยู่ใช่ไหมครับเครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้นเพราะฉะนั้นครับลบตัวนี้เป็นของ41ลบตัวนี้นะครับเป็นของใครลบตัวนี้เป็นของ9ครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าเครื่องหมายเหมือนกันให้นำตัวเลขมาบวกกันสิ่งที่นักเรียนต้องคิดอยู่ในหัวตอนนี้คือนี้ครับ เอา41มาบวกกับ9เพราะฉะนั้นครับ41บวก9ได้เท่าไหร่ครับได้50จริงไหมดังนั้นครับพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเราก็ใส่เลยครับ50เครื่องหมายเหมือนกันให้นำตัวเลขมาบวกกันแล้วติดเครื่องหมายนั้นไว้ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ ถูกต้องครับลบ50พอเข้าใจในกฎนี้แล้วนะครับดังนั้นกฎหลักๆของข้อนี้ใช้อะไรบ้างอันที่1ครับกฎข้อที่5เหมือนเมื่อกี้เลยบวกติดลบเป็นลบนะครับบวกติดลบเป็นลบหรือลบติดบวกเป็นลบนะครับอันที่2ที่ใช้คือเรื่องของกฎข้อที่2ครับเครื่องหมายเหมือนกันให้นำตัวเลขมาบวกกันแล้วติดเครื่องหมายนั้นไว้ครับอันนี้คือกฎข้อที่2นะครับมาข้อต่อไปดีกว่าดูข้อที่3กันดีกว่านะครับ อันนี้ครูลบนะ ข้อที่3ครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์กันนะครับข้อที่3โจทย์บอกแบบนี้ครับ ลบ9ลบลบ8หลายคนบอกว่ามาแล้วฮะข้อนี้ขวัญใจเลยถูกไหมครับ ทุกคนครับเรามองก่อนเครื่องหมายไหนมันติดกันแน่นอนครับหลายคนคิดออกแล้วก็คือลบกับลบมันติดกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับถ้าลบกับลบมันติดกันนั่นหมายความว่าเราจะได้กฎข้อไหนก่อนเลยครับที่มาช่วยทำก็คือกฎข้อที่ 4 กฎข้อที่ 4 บอกว่าไงฮะลบติดลบเป็นบวกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความหมายของข้อนี้คืออะไรนั่นหมายความว่าข้อนี้จะได้เป็นอะไรครับลบ9บวกด้วย8นะครับได้ลบ9บวกด้วย8พอได้ลบ9บวก8ปุ๊บหลายคนบอกเอ๊ะอะไรนะเอางี้ก่อนที่จะนึกถึงว่ากฎข้อไหนนะครับลบตัวนี้เป็นของใครครับ เยี่ยมมากลบเป็นของ9ครับบวกตัวนี้เป็นของใครครับ ถูกต้องครับเป็นของ8เครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้นยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้เราใช้กฎข้อที่เท่าไหร่เอ่ยคำตอบคือกฎข้อที่3ครับ กฎข้อที่3บอกว่าไงครับ เครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวน้อยแล้วติดเครื่องหมายตามตัวมากวงเล็บตัวที่ชนะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราจะคิดในหัวตอนนี้คืออะไร เราก็มองเลยครับเลขไหนมากครับเลขที่มากคือเลข9และเราก็มาลบกับ8ครับ9ลบ8คำตอบคือ1ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับ9ลบ8ได้1เราใส่ก่อนเลยครับเราใส่1รอไว้ก่อนเลย ในหัวของเรามีคิดแค่อย่างเดียวครับเอ๊ะจะใส่ลบหรือบวกดีจะใส่ลบหรือบวกดีนะครับเพราะฉะนั้นครับ เราจะใส่อะไรครับคำตอบคือ เก่งมากครับคำตอบคือเราใส่ลบครับเพราะลบอยู่กับตัวมากนั่นเอง9กับ8บอกครูก่อนนะครับ9กับ8ใครมากกว่ากัน9มากกว่าจริงไหมเพราะฉะนั้นครับถ้าลบอยู่กับตัวมากคืออยู่กับเลข9นั่นหมายความว่าข้อนี้ต้องตอบติดลบครับคำตอบคือลบ1ครับใครทำได้ก่อนแสดงว่าเรียนเข้าใจแล้วเก่งมากๆเลยนะครับมาดูตัวอย่างข้อต่อไปคือข้อที่4กันครับ โจทย์ข้อที่4บอกว่าลบ6ลบลบ16นะครับ หลายคนครับข้อนี้ปุ๊บเริ่มคิดออกแล้วมันไม่ยากแล้วใช่ไหมล่ะครับโอเคปัญหามีแค่อย่างเดียวคือถ้าจำกฎได้ทุกอย่างจบครับแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นครับลบ6ลบลบ16ครับประเด็นแรกก่อนเลยเราดูเครื่องหมายที่ติดกันก่อนครับเครื่องหมายที่ติดกันคือเครื่องหมายลบลบครับ ลบติดลบลบติดกันเป๊ะเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้จะได้เป็นตามกฎข้อที่ไหนครับกฎข้อที่4กฎข้อที่4บอกว่าไงครับลบติดลบเป็นบวกเพราะฉะนั้นครับตรงนี้คือเครื่องหมายบวกดังนั้นครับสิ่งที่เราเห็นตรงนี้คืออะไรนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยครับโจทย์ข้อนี้กำลังบอกว่าลบ6บวก16ถูกไหมครับลบ6บวก16นะครับ ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับลบอยู่หน้า6ถูกไหมแสดงว่าลบเป็นของ6บวกอยู่หน้า16แสดงว่าบวกเป็นของ16ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าอะไรเกิดขึ้นครับแสดงว่าข้อนี้ใช้กฎข้อที่3ครับ กฎข้อที่3คืออะไรกฎข้อที่3จำได้ใช่ไหมครับทบทวนกันสักนิดนึงเครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวน้อยแล้วติดเครื่องหมายตามตัวมากวงเล็บตัวที่ชนะนะครับเพราะฉะนั้นครับในหัวของเราตอนนี้เราได้อะไรครับคิดออกมาเลย เอา16ตั้งครับ ลบด้วยอะไรครับคุณเก่งลบด้วย6เพราะฉะนั้นคำตอบคือได้10ครับ ดังนั้นครับเมื่อเราได้ตัวนี้ปุ๊บปัญหาเราก็จะใส่ตัวนี้ครับ ใส่เลข10ไปก่อน ปุ๊บพอได้10ปุ๊บในหัวต้องคิดแล้วครับเฮ้ยจะใส่ลบหรือบวกดีคำตอบครับ ลบอยู่กับตัว6 6มันน้อยกว่า16จริงไหมครับบวกอยู่กับ16ซึ่งเป็นเลขที่มากกว่าเพราะฉะนั้นครับคำตอบข้อนี้คำตอบคือใส่อะไรครับ ใส่ใจไม่ใช่ใส่อะไรครับใส่บวกครับ แต่ครูบอกเมื่อคลิปที่แล้วแล้วครับว่า ถ้าเกิดใส่บวก10ให้ตะโกนด่าไปเลยครับว่าเชยเต่าล้านปีมากๆครับเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดใส่บวกเรารู้ลักษณะนิสัยจำได้ไหมครับบวกลักษณะนิสัยมันเป็นไงฮะ มันขี้อายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับถ้าบวกมันขี้อายแสดงว่าข้อนี้คำตอบคือต้องตอบเท่าไหร่ครับ10นั่นเองครับ เก่งมากครับถ้าใครทำได้ก่อนที่ครูจะคิดเสร็จก็แสดงว่าเรียนเข้าใจแล้วนะครับเอาละเราจะมาดูข้อต่อไปกันครับข้อที่5ข้อที่5โจทย์บอกว่าอะไรนะครับข้อที่5คำตอบคือตัวนี้นะครับไม่ใช่คำตอบโจทย์ก่อนนะครับ-3 ลบลบ3มาอีกแล้วครับ-3 ลบลบ3นะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วลงมือทำ pause วิดีโอก่อนได้ครับ โอเคหวังว่าคงจะคิดออกแล้วนะครับตัวนี้ก่อนเลยเครื่องหมายติดกันครับหาให้เจออะไรติดกันครับ ตัวนี้ถูกต้องครับ ลบกับลบติดกันถูกไหมครับลบกับลบมันติดกันอยู่เพราะฉะนั้นครับใช้กฎข้อไหนครับต้องจำได้แล้วนึกออกไหมกฎข้อไหนครับโอ้โหใบ้สุดๆใบ้สุดๆคำตอบแน่ถูกต้องครับคำตอบคือใช้กฎข้อ4ครับ กฎข้อ4บอกว่าไงครับลบติดลบเป็นบวกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าตรงนี้ต้องเป็นบวกดังนั้นครับโจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลย-3 บวก3นี่คือสิ่งที่โจทย์กำลังบอกเราครับเมื่อได้เป็นแบบนี้มาปุ๊บแนะนำอีกครั้งนึงนะครับลบอยู่หน้าใครครับลบอยู่หน้า3เพราะฉะนั้นลบตัวนี้เป็นของ3ตัวหน้านะครับบวกอยู่หน้า3ตัวนี้ดังนั้นแสดงว่าบวกเป็นของใครครับบวกเป็นของ3ตัวหลังดังนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นของข้อนี้คืออะไรเครื่องหมายต่างกันใช้กฎข้อไหนครับใช้กฎข้อ3ครับ กฎข้อ3บอกว่าอะไรครับเครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวน้อยติดเครื่องหมายตามตัวมากวงเล็บตัวที่ชนะเฮ้ย แต่ข้อนี้ครับเกิดอะไรขึ้นข้อนี้เนี่ยเลขมันเท่ากันครับไม่เป็นไรฮะใครขึ้นก่อนก็ช่างมันเราก็ใส่ไปเลยครับปั๊บ เป็น3 ลบ 3ครับ บางคนบอกอยากได้3ตัวหลังขึ้นมันอยู่ข้างบน ตัวนี้มากไม่มีฮะ <laughs> มันใครก็ขึ้นก่อนได้ครับเพราะว่ามันตัวเหมือนกัน3 ลบ 3คำตอบคือ0ครับ เอาละครับประเด็นตรงนี้แหละครับที่สำคัญ ใส่0คำถามถามว่าเฮ้ย ในกฎข้อที่3บอกว่าเครื่องหมายต่างกันให้เอาตัวเลขมาตั้งลบด้วยตัวน้อยและติดเครื่องหมายตามตัวมากวงเล็บตัวที่ชนะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น ตัวเลขที่มันเท่ากันทั้ง2อันล่ะครับจะทำยังไงคำตอบง่ายๆเลยก็คือพวกเราครับข้อนี้บวกกับลบ จะเป็นยังไงครับ จะไม่ใส่ครับ เพราะครูเคยสอนแล้วจำได้ไหมครับในคลิปที่ 1 ลักษณะ0หรือจำนวนเต็ม0ลักษณะนิสัยของมันคืออะไรครับใจดีกับกินจุนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นเรื่องของการบวกลบมันจะยอมให้อะไรครับ ผ่านไปเลยดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบว่าอะไรครับตอบ0นั่นเอง เอาละครับนี่คือ5ข้อไปแล้วครูหวังว่าตอนนี้เราเริ่มจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีก5ข้อหลังคือข้อ6ถึงข้อ10นะครับความซับซ้อนจะเริ่มมากขึ้นแล้วดูซิว่าเราจะพอทำได้ไหมเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้จะขออนุญาตจบ 1-5 ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปข้อ6ถึงข้อ10นะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจเรียนแล้วก็สามารถตอบคำถามได้ทุกข้อสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเจอกันข้อ6ถึง10ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย